เพื่อนๆเคยเจอไหมครับคนประเภทที่ว่าเดี๋ยวรวยขึ้นสักพักหนึ่งอาจจะทำเงินได้10ล้าน100ล้านนะครับถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งก็กลับมาที่เดิมหรือต่ำกว่าเดิมแล้วก็ขึ้นเป็นโยโย่แบบนี้อยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่เรื่องของความสามารถมันไม่ใช่เรื่องของความเก่งมันไม่ใช่เรื่องของโชคมันเป็นเรื่องของ พลังงาน มันเป็นเรื่องของพลังงาน
จริงค่ะ
แล้วก็คนหนึ่งที่พลังงานเจ๋งมากนะคือผมคือเคที่เนี่ยเคที่มาเจอผมแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวรวยมากเลยแบบว่า
รวยมาก
สร้างเงินสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองแบบมหาศาลอย่างร่ำรวยลองเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
แต่ก่อนอย่างนี้เคที่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะเคที่เป็นเหมือนที่อาจารย์พูดเลยคือรวยขึ้นเงินเข้าแล้วเดี๋ยวก็หมดไม่ใช่หมดธรรมดานะคะหมดถึงขั้นติดลบมีกี่บัญชีในทุกธนาคารสามารถเอามาดูได้เลยว่าทุกบัญชีเป็นศูนย์หมด
อืม อืม ว้าว ว้าว
จริงๆมันเป็นแบบนั้นแล้วช่วงที่มีเงินเข้าก็เข้าเงินก็เข้าแต่ก็หมดอีก
อืม อืม
แล้วเคที่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเมื่อก่อนทำไมเคที่ถึงได้เป็นแบบนั้น
อ่า
แต่พอได้มาใกล้ชิดกับอาจารย์ถึงได้เข้าใจว่าเฮ้ยนั่นเป็นพลังงานจริงๆ
จริง
แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงที่ตอนนี้เคที่ได้เข้ามาอยู่ใกล้ชิดเป็น mentor กับอาจารย์
อืม
แล้วเงินเข้าตลอดแล้วไม่เคยมีแบบกลับไปติดลบติดศูนย์อีกเลย
อืม อืม
มีแต่ว่ากระโดดขึ้นเรื่อยๆ
อืม
สูงขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นเป็น10ล้านและจะไป100ล้านแล้วตอนนี้
ว้าวแล้วในเวลาไม่นานด้วยนะแป๊บเดียวนะผมแล้วเป็นกำไรด้วยนะเพราะไอ้ผู้ที่พูดถึงนี่ไม่ใช่แบบว่ายอดเงินยอดขายนะที่แบบว่าคนบอกได้ยอดขาย100
ไม่นานค่ะ ใช่
ล้านแต่แม่งติดหนี้200 ล้านไม่ใช่แบบนั้นนะครับคนที่มาเจอผมจะเป็น ยอดที่เป็นเน็ตสุทธินะครับเดี๋ยวเราไปฟัง เคที่กันเลยดีกว่าว่าความลับของเธอคืออะไร
มันเป็นเรื่องของพลังงานเนาะซึ่งเมื่อก่อนเคที่ไม่เข้าใจแล้วไม่ get เรื่องนี้แต่พอได้มาใกล้ชิดกับอาจารย์ได้เรียนคอร์สกับอาจารย์หลายหลายคอร์สซึ่งเป็นคอร์ส spiritual มันทำให้อัปเกรดพลังงานขึ้นแล้วกลายเป็นว่าเงินเข้าแบบไม่ได้คาดคิดเลยว่าเราจะมีเงินได้มากขนาดนี้
อืม อืม
ย้อนกลับไปตอนที่ทำประกันเนี่ย เงินเนี่ยมันหายากมากในตอนนั้น แล้วหามาแล้วไม่ใช่ว่าเงินมันจะอยู่กับเราตลอดไปอะแล้วเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หายอีก
เออ อืม
มันทำให้เราไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตเคที่เคยเป็นซึมเศร้า
อืมใช่ ใช่
หลายรอบมากเกี่ยวกับการตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะบอกตัวเองว่าฉันจะไปทางไหนต่อเพื่อที่จะให้เงินฉันยังคงอยู่ในบัญชีตลอดแล้วให้มันเพิ่มขึ้นออกลูกออกแม่แพร่หลานน่ะ
ว้าว เออ
มันไม่เป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้เคที่เข้าใจมาก
เออ อืม
เคที่อยากจะเอาเรื่องนี้มาย่อยแล้วก็ตกผลึกให้กับนักเรียนคนที่ติดตามเคที่ซึ่งมีปัญหาที่ว่า
อืม
ได้เงินมาแล้วเงินก็ออกเงินหมดเงินหายซึ่งคุณไม่รู้สาเหตุแล้วว่ามันหายไปไหนแต่มันคือเรื่องของพลังงานของคุณแล้วก็พลังงานของเงินด้วยซึ่งตรงนี้อาจจะต้อง
ใช่ อืม อืม
up level ของพลังงานใหม่นะคะซึ่งเรื่องนี้ครูมีความลับที่เจ๋งมากๆ
ใช่ จำไว้พลังงานคือ real currency พลังงานคือเงินแท้จริงจำไว้พลังงานคือเงินตราที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ว้าว ครูกล้าเคลมเรื่องนี้ครูบอกเลยเพราะว่าตัวครูเองก็ได้ผลลัพธ์นี่เป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดกับอาจารย์แล้วกล้าบอกเลยว่าพลังงานดีขึ้นแล้วเงินมันเข้ามากขึ้นจริงๆ
คุณจะต้อง แน่นอนอยู่แล้ว
นะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องนี้แบบลึกๆนะคะครูที่มีคอร์สหนึ่งที่อยากจะส่งต่อความสำเร็จนี้ให้กับคนไทยอีกหลายคนที่เขามีปัญหาแบบนี้นะคะ ชื่อคอร์สว่า Money Attractor
แน่ชื่อดีเว้ย
เป็นกฎแห่งการเงินที่ได้รับการ confirm แล้วจาก
เออ
Spiritual เบอร์หนึ่งที่หน้าตาหล่อและเก่งของเมืองไทยเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
เออ อันแน่
แล้วก็
และเด็กที่สุด
และเด็กที่สุด <laughs> แล้วก็แหล่งอ้างอิงเยอะแยะเรียกได้ว่าเป็นข้อมูล
อืม
ระดับโลกนะคะที่จะมาสอนพวกคุณเรื่องนี้กล้าเคลมและกล้า confirm มากๆว่าพวกคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่แบบอาจจะเหนือกว่าครูเคที่ก็ได้นะคะถ้าใครสนใจที่อยากจะเรียนรู้นะคะคอร์สเรียนนี้เป็นคอร์สออนไลน์ค่ะสามารถที่จะติดต่อทางช่องทาง
อืม
LINE แอดของครูเคที่ได้เลย
อืม
@krukathy ช่วงนี้ได้ราคาโปรโมชั่นเป็น Early Bird
อืม อืม
ครูเคที่มีอาจารย์สุดหล่อมาช่วยนะคะในการโปรโมทให้ด้วยวันนี้เดี๋ยวให้ราคาพิเศษสุดพิเศษเลยนะคะโปรโมชั่นวันนี้นะคะจากราคาเต็มอยู่ที่
อืม ใช่แล้ว
39,900 เดี๋ยววันนี้ให้ราคาพิเศษเพียง 16,900 บาทค่ะแต่ถ้าคุณยังชมอยู่ในวิดีโอนี้นะคะและเห็นโพสต์นี้วันนี้ให้พิเศษเพียง
9,900 บาทค่ะ
ว้าวราคาดีมาก
ใครสนใจรีบ CF เลยนะคะโอนเงินได้เลยที่บัญชีบริษัทคุยที่จำกัดนะคะบัญชีของกสิกรไทย
อืม
เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าคุณโอนเรียบร้อยแล้วส่งสลิปได้เลยที่ช่องทาง LINE @krukathy @krukathy ค่ะหรือจะไปช่องทาง Messenger ของ Facebook ได้เลยนะคะ
และคุณจะไม่มีวันที่คุณ ขึ้นขึ้นลงลงเรื่องการเงินอีกแล้วมันจะเป็นเหมือนพวกเราคือขึ้นตลอดเวลาพลังงานคือเงินตราที่แท้จริงจำไว้
แน่นอนค่ะ สุดยอดมากๆบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย